เก็บขยะก่อน เออ โอ้โห อย่างเนียนนะครับทุกคน โอ้โหค่า
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
<laughs> ฮ่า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 
อ่าฉันไปตากแดดมาขนาดใส่หมวกแล้วเนี่ย ตัวดำปี๊ดปีเลยดู
ไป go go go
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาลุ้นกันว่าตอนนี้ใครจะได้เป็นฆาตกร
ยะฮ่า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 
อย่าฆ่าฉันนะ อย่าฆ่าฉัน
โอเคโอเค โอเคพี่น้ำมนต์
ฉันจะทำ quest ก่อน
พี่น้ำมนต์ต้องเรียนนะ ปิดไฟแชทแป๊บพี่น้ำมนต์
อย่าฆ่าฉันนะ
ตื่นเต้นมากเลยอะ ทำตีเนียนไปก่อนนะคะ ฮัลโหล
อะไรอ่ะ
หนูเจอศพ
เจอศพที่ไหน
ที่ตรงทางไฟเลยอะ
แล้วใครฆ่า
พี่น้ำมนต์เนียนมากทุกคนทำเป็นเจอศพที่ไหน
เงียบเลย ไม่ใช่พี่ชายฆ่าเอง
ใครฆ่าล่ะ
หนูว่า หนูว่าเพื่อนอะสีเขียวเข้มอะเพราะมันอะอยู่ตรงที่ทำไฟ
เขาไม่รู้เขาอยู่ห้องแรกอยู่เลย เขากำลังจะทำ quest แรกเขาอยู่
หนูว่าสีเขียวเข้มอะ
เอาเอาจับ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 
ไม่รู้เขา skip เขา skip
กดอะไรอะบวชอะไร
สีเขียวเข้มไงเมื่อกี้มันฆ่าไม่แช่มันอยู่ตรงนั้นพอดีอะ
พี่ไม่รู้พี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นพี่อยู่ พี่อยู่ห้องกล้องวงจรปิด
อยู่อยู่ห้องวงจรปิดแล้วไม่เห็นเหรอว่าใครฆ่า
ห้องวงจรปิดเห็นไม่ได้ไฟดับอยู่
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
โคตรเนียนอะ
มีไฟดับด้วยนะแหมมีการบอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้ไฟไม่ดับไม่ใช่เหรอ ดับไหม
ดับ
อ๋อไฟดับ
แม่ทำ quest ก็ไม่ได้ประโยชน์นะเพราะเพราะตอนนี้เพราะตอนนี้อันนี้
อ้าว เออ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีจ้ะ
เออก็ว่าทำไมทำ
หนูปิด
quest ไม่ได้
หนูปิด
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็ต้องปิดดิ เพราะเป็นฆาตกร
นี่ไงทำ quest ได้แล้ว เฮ้ยโอ้โหออกมาจากไหนกันนะพวกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย พวกพวกออกมาจากไหนกัน
เฮ้ย
สีดำสงสัยใคร
ใช่
แม่กุ้งโหวตนะมนต์ถ้าถ้าน้ำมนต์ไม่ได้ ไม่ตรงหน้าห้องไฟมันไม่มีกล้อง
แต่หนูว่าพี่น้ำเหนือเป็นอ่ะ
น้ำเหนือสงสัยน้ำมนต์เหรอเพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่มีกล้องวงจรปิดในห้องไฟก็ไม่มีกล้องวงจรปิด
ทำไมทำไมน้ำเหนือถึงสงสัยน้ำมนต์
อะไร ไม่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 หนูสงสัยพี่น้ำเหนือหนูก็ต้องโหวตพี่น้ำเหนือ
สง โหวตใครก่อนโหวตใครก่อน
อืมหนูไม่รู้อ่ะหนูหนูหนูอืมหนูว่าหนูโหวตพี่น้ำเหนือก็แล้วกันนะ
ก็เขาไม่ไม่มีกล้อง
มีคนสงสัยน้ำเหนือเยอะเลยอ่ะน้ำเหนือถูกโหวตออกไปแล้วทุกคน
เอาอ๋อ skip ดีกว่า
อ๋อ skip เยอะกว่า มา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 ไปทำ quest ต่อ เฮ้ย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  เก็บขยะก่อน โอ้โหอย่างเนียนนะครับทุกคน โอ้โหฆ่าเสร็จมุดท่อโอ้โห อ้าวทำไมทำ quest ไม่ได้ได้แล้วได้แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ขอบอกเลยโคตรเนียนนะคะอุตส่าห์ได้เป็นฆาตกร
อ่ะเมื่อกี้ยังมี quest อยู่ตรงนี้ทำไง quest ตรงเนี้ย
โอเค
เฮ้ย quest ตรงนี้ทำไงอะ
ทำเป็นตีเนียนไปก่อนนะครับทุกคน ตื่นเต้นมากเลยอะ
อุ้ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นพี่น้ำเหนือ
พี่สงสัยน้ำมนต์
หนูสงสัยพี่น้ำเหนือ
พี่มาไม่ทำ quest
ไม่หนูสงสัยพี่น้ำเหนือ
แต่แต่เมื่อกี้น้ำมนต์น้ำมนต์ก็เดินพุ่งมาใส่นักกุ้งเหมือนกัน
แต่แต่ถ้าเกิดหนูจะฆ่าเดี๋ยวถ้าเกิดหนูจะฆ่าหนูฆ่าไปนานละ หนูยังไม่รู้เลย หนูยังไม่รู้เลยตัวนักกุ้งอันไหน ถ้าเกิดโหวตพี่นะแพ้แล้ว
ใช่ถ้าเกิดว่าพี่น้ำมนต์แพ้ไปแล้วหนูว่าพี่น้ำเหนือเป็นอ่ะ ถ้าโหวตพี่น้ำมนต์แพ้ไปนานแล้วแม่นอน คือหนูเป็นพยานได้อ่ะ หนูเป็นพยานได้อ่ะ คือหนูไม่ได้เป็นอ่ะ
กลายเป็นน้ำมนต์ ไม่ได้โหวตน้ำเหนือเนี่ยเขาไม่ได้โหวตน้ำเหนือเนี่ย
หนูไม่ได้โหวตให้น้ำเหนือ
โหวตน้ำมนต์อะ น้ำเหนือไม่ได้เป็น แสดงว่าน้ำมนต์เป็น
กับหนูแต่ห้ามแต่ห้าม
มัน มันเป็นเกมที่แบบว่าต้องโกหกให้เนียนจริงๆนะคะทุกคนสำหรับเกมนี้นะและเราก็ได้เห็นความเนียนของน้ำมนต์แล้ว
ใช่ แล้วก็ทะเลาะกันด้วย
<laughs> ใช่น้ำมนต์โกหกได้เนียนมาก
โอ้ออกซิเจนกับน้องหลัวไหล เราต้องแกล้งทำตีเนียน หวัดดี
อย่านะอย่าอย่าอย่าเขา
หวัดดี
อย่าฆ่าเขานะ
หวัดดี หวัดดี
อย่าฆ่าเขาถ้าฆ่าเขาน้ำเหนือรู้แน่นอน
เพราะ
เราสัญญาว่าเราจะไม่ฆ่ากันไง
ใช่
มา
ถ้าหนูถ้าหนูฆ่าสีส้มแม่ห้ามโหวตนะ
โอเค quest นี้ทำยังไง
พี่น้ำมันทำไมพี่ไม่ฆ่าเขาไป
เฮ้ย อือหือ อ้าว
เย้
ชนะแล้วเหรอ
ยาฮู
อะไรเนี่ยโอ้โห
ยาฮูยาฮูยาฮู ยาฮู ยาฮู